สวัสดีค่ะ เอ่อ เราจะมาพูดถึงไพ่ ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ ชุดนี้ จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ที่มาที่ไปของไพ่ชุดนี้คือ ชุด Rider Waite Tarot มีชื่อเสียงมากในศตวรรษที่ ยี่สิบ พิมพ์ในประเทศอังกฤษปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ผู้วาดภาพบนไพ่ชุดนี้คือ มิส พาเมล่า คอลแมน สมิธ ไพ่ชุดนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ Major Arcana เป็นไพ่ชุดใหญ่หรือว่าไพ่ชุดหลัก จำนวน ยี่สิบสอง ใบ และไพ่ Minor Arcana เป็นไพ่ชุดรองหรือไพ่ชุดเล็กจำนวน ห้าสิบหก ใบค่ะ ไพ่ใบที่ สิบเก้า หมายเลข สิบแปด The Moon เปรียบได้กับราศีมีน ลักษณะ ผิดหวัง เศร้าหมอง ความทุกข์ ความหวาดกลัว สับสน ความปรนแปร การปิดบังซ่อนเร้น ไม่เปิดเผย มีปัญหาในใจ หวาดระแวง ความวิตกกังวล การหักหลัง การหลอกลวง ความไม่ซื่อสัตย์ มิตรจอมปลอม ศัตรูจ้องเล่นงาน การใส่ร้าย หนีเสือปะจระเข้ ด้านอาชีพ ได้งานไม่ตรงใจ งานสร้างสรรค์ งานครีเอทีฟ นักดนตรี นักแต่งเพลง นักเขียนนวนิยาย ศิลปิน นักวาดภาพ นักปั้น นักกวี นักเขียนบท เกี่ยวกับละครภาพยนตร์ ร่างทรง ทำงานผับ เธค บาร์ หมอนวด พนักงานบริการ นักจิตวิทยา ผู้ให้คำปรึกษา ผู้จัดการส่วนตัว โปรดิวเซอร์ พนักงานขายตรง ด้านธุรกิจ เปิดร้านเหล้า เธค ผับ บาร์ เปิดร้านขายอาหารยามค่ำคืน ร้านนวด บริษัทขายตรง บริษัทให้คำปรึกษา บริษัทตัวแทนดาราศิลปิน ด้านการเงิน ระวังผิดพลาด ระวังถูกโกง ระวังมีคนทำให้เสียทรัพย์ ระวังถูกยึดที่ดินทรัพย์สิน ถูกดำเนินคดี มีปัญหาทางการเงิน ระวังถูกเบียดบังทางการเงิน ด้านความรัก ชีวิตรักไม่ราบรื่นแยกกันอยู่ หย่าร้าง รักที่ไม่เปิดเผย มีคู่ซ้ำซ้อน เมียน้อย เมียเก็บ อยู่กันแบบไม่แต่งงาน ไม่เปิดเผยจะดี ด้านสุขภาพ ระวังระบบน้ำหรือของเหลวในร่างกาย เช่น ประจำเดือน ร่างกายมีสารพิษ น้ำเหลืองไม่ดี ผดผื่นแพ้ มดลูกไม่ดีมีลูกยาก เซ็กมีปัญหา